สวัสดีค่ะคุณผู้ชมบันทึกเมืองอรัญวันนี้ เราอยู่ที่บริเวณหน้าอาคารป้องกันเทศบาลเมืองอรัญญประเทศ กับโครงการสุขภาพดีไม่มีขายถ้าอยากได้มาร่วมออกกำลังกายกับเทศบาลเมืองอรัญญประเทศค่ะ ด้วยความห่วงใยจากนายพรชัยธนาศรีกุลนายกเทศมนตรี
ตอนเช้าก็เอากระเป๋าสะพายบนบ่า
มาติดตามภาพบรรยากาศของการวิ่งวันนี้ด้วยกันเลยค่ะ
ก็ไปซะแล้วก็ไปกันใหญ่ต้องมีลับลมทำไมทำไมถึงไปไม่ลาสักคำ เปิดประตูไปดูถนนเจอคนเป็นหมื่นดอกไม้ของใครคนอื่นก็มาก็ไปไม่รู้ไม่ชี้ ยิ่งตกกลางคืนยิ่งอ่อนยิ่งล้ายิ่งริบยิ่งรีก็คงต้องยอมสักทีจะตามเท่าไรก็คงไม่เจอ
เธอชอบมาลีดึกดื่นป่านนี้จะนอนไม่หลับอีกนานก็ยังไม่กลับยังตาต่อตากับใครต่อใคร เธอชอบมาลียิ่งดึกยิ่งยากยิ่งบางกันใหญ่เจ้าคงไม่รู้อะไรว่าทำให้ใครเขารอทั้งคืน
จะหลับจะนอนก็เอาแต่คิดถึงเธอไม่สาง
เปิดไฟให้มันสว่างสลึมสลือสโลสเล
ยิ่งดึกยิ่งงงยิ่งรอยิ่งล้ายิ่งโอละเฮ
ได้ยินเสียงคนบนเปไม่มีวี่แววว่าใครจะมา
เปิดประตูไปดูถนนเจอคนเป็นหมื่นดอกไม้ของใครคนอื่นก็มาก็ไปไม่รู้ไม่ชี้ ยิ่งตกกลางคืนยิ่งอ่อนยิ่งล้ายิ่งริบยิ่งรีก็คงต้องยอมสักทีจะตามเท่าไรก็คงไม่เจอ
เธอชอบมาลีดึกดื่นป่านนี้จะนอนไม่หลับอีกนานก็ยังไม่กลับยังตาต่อตากับใครต่อใคร เธอชอบมาลียิ่งดึกยิ่งยากยิ่งบางกันใหญ่เจ้าคงไม่รู้อะไรว่าทำให้ใครเขารอทั้งคืน เธอชอบมาลีดึกดื่นป่านนี้เจ้ายังไม่กลับจะนอนก็นอนไม่หลับคงตาต่อตากับใครต่อใคร เธอชอบมาลียิ่งดึกยิ่งยากยิ่งบางกันใหญ่เจ้าคงไม่รู้อะไรว่าทำให้ใครเขารอทั้งคืน เธอชอบมาลีดึกดื่นป่านนี้ เจ้ายังไม่กลับจะนอนก็นอนไม่หลับคงตาต่อตากับใครต่อใคร เจ้าชอบมาลียิ่งดึกยิ่งยาวยิ่งบางกันใหญ่เจ้าคงไม่รู้อะไรว่าทำให้ใครเขารอทั้งคืน เจ้าชอบมาลีดึกดื่นป่านนี้จะนอนไม่หลับอีกนานก็ยังไม่กลับยังตาต่อตากับใครต่อใคร เจ้าชอบมาลียิ่งดึกยิ่งยาวยิ่งบางกันใหญ่เจ้าคงไม่รู้อะไรว่าทำให้ใครเขารอทั้งคืน เจ้าชอบมาลีดึกดื่นป่านนี้จะนอนไม่หลับอีกนานก็ยังไม่กลับยังตาต่อตากับใครต่อใคร เจ้าชอบมาลียิ่งดึกยิ่งยาวยิ่งบางกันใหญ่เจ้าคงไม่รู้อะไรว่าทำให้ใครเขารอทั้งคืน เจ้าชอบมาลีดึกดื่นป่านนี้เจ้ายังไม่กลับจะนอนก็นอนไม่หลับคงตาต่อตา